ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในศึกมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกอย่างโอลิมปิกเกมนะครับโดยโอลิมปิกเกมนั้นเนี่ยจะเป็นการที่ให้ประเทศต่างๆครับส่งตัวแทนนักกีฬามาเพื่อชิงเจ้าเหรียญทองนะครับผมซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้เข้าร่วมไปในหลายชนิดกีฬาเหมือนกันนะครับซึ่งโอลิมปิกปีนี้นะครับจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆน่าสนใจครับหลายเรื่องเลยซึ่งวันนี้ขุดกระแสครับจะพาไปดูครับว่าสิ่งที่น่าสนใจในโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสวันนี้มีอะไรกันบ้างครับ ก็แน่นอนครับว่านักกีฬาต้องฝึกซ้อมต้องแข่งขันต้องรับความกดดันมากมายนะครับก็ต้องหาที่ปลดปล่อยที่ระบายกันบ้างครับแล้วก็ในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับเขาก็จะจัดให้เป็นหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยทุกประเทศเลยนะครับอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเองครับผมหนุ่มสาววัยรุ่นแบบนี้ครับมันก็จะต้องมีปิ๊กปักกันบ้างนะครับผมโดยในโอลิมปิก 2024 นี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ให้นักกีฬาเนี่ยได้สามารถใกล้ชิดกันได้หลังจากที่มาตรการป้องกันโควิดเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนแนวคิดการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยหรือว่า Safe Sex นะครับจึงมีการจัดเตรียมถุงยางอนามัยเนี่ยไว้มากถึง 300,000 ชิ้นด้วยกันภายในหมู่บ้านนักกีฬาครับแต่นับว่ายังเป็นรองโอลิมปิกเกมเมื่อปี 2016 ที่ริโอเดจาเนโรที่บราซิลนะครับที่มีแจกถุงยางเนี่ยไปถึง 450,000 ชิ้นเลยครับ อีกทั้งทางเจ้าภาพเองนะครับได้ตั้งเป้าหมายลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลง 50% เมื่อเทียบกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 และ 2016 ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมมาตรการดังกล่าวนั้นทางเจ้าภาพเลือกที่จะใช้เตียงนอนที่ทำจากตาข่ายจับปลาที่ผ่านการรีไซเคิลมาแล้วนะครับและฐานเตียงที่ทำจากกระดาษแข็งเสริมแรงซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 250 กิโลกรัมครับซึ่งหมายความว่าสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า 1 คนแบบไม่มีปัญหาครับเราก็อาจจะได้เห็นคลิปตามโซเชียลนะครับที่นักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ได้ทดสอบเตียงกระโดดโลดเต้นกันให้ดูนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บางเรื่องนะครับเพราะว่าห้องของนักกีฬาเองเนี่ยจะไม่มีเครื่องปรับอากาศครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยกรุงปารีสก็เป็นฤดูร้อนอยู่ครับทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายแก่นักกีฬาจำนวนมากครับถึงขั้นออกมาเช่าห้องอยู่เองเลยก็มีครับไม่ใช่แค่นั้นครับยังรวมไปถึงรถรับส่งของนักกีฬาด้วยครับที่ทั้งแออัดแล้วก็ไม่มีเครื่องปรับอากาศครับทำให้นักกีฬาหลายคนออกมาบ่นมาโพสต์นะครับว่าอยากให้จัดการเรื่องนี้ครับก็บางคนครับถึงขนาดเอาแอร์พกพาเนี่ยมาด้วยเลยก็มีครับซึ่งนักกีฬาเขาบอกว่าเหตุผลที่ อยากจะให้จัดความสุขสบายเนื่องจากว่าเขาแข่งกันมาแล้วเหนื่อยครับต้องการการนอนที่เต็มประสิทธิภาพครับผมเพราะถ้าอากาศร้อนเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมาครับเป็นเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือพิธีเปิดโอลิมปิกเกมนะครับซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับที่เป็นการจัดพิธีเปิดนอกสนามกีฬาครับโดยเป็นการเปิดที่สะพานออสเตอริตที่พาดผ่านแม่น้ำแซนซึ่งมีขบวนเรือเนี่ยถึง 85 ลำของนักกีฬาจาก 205 ประเทศครับล่องไปตามแม่น้ำแล้วก็ผ่านพื้นที่สำคัญต่างๆของกรุงปารีสนะครับ โดยคนแรกที่ถือคบเพลิงในงานก็คือเซียดินซีดานครับยอดนักเตะในตำนานที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับโดยเขาเนี่ยส่งต่อให้ทางบุรุษปริศนาในชุดคลุมสีดำครับซึ่งหยิบยกมาจากเกมดังจากค่าย Ubisoft นะครับอย่าง Assassin's Creed ในภาค Unity นะครับซึ่งกล่าวถึงเหตุการณ์ในช่วงที่ปฏิวัติฝรั่งเศสอีกทั้งยังมีเหตุการณ์รวมถึงบุคคลสำคัญอีกมากมายเช่นตัวการ์ตูนมินเนี่ยนครับตัวร้ายจากการ์ตูนที่โด่งดังทั่วโลกที่ได้ไปขโมยภาพวาดโมนาลิซามาครับรวมถึงมีศิลปินรวมตัวกันโดยอิงจากภาพศิลปะชื่อดังอย่าง The Last Supper นะครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีหญิงสาวขี่ม้าในชุดเมทัลลิกบนแม่น้ำแซนซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชานดาร์กวีรสตรีในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสครับและอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกตลอดเวลาแต่ว่าพิธีเปิดก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับนักกีฬาไทยเรานะครับก็มีเข้าร่วมแข่งขันกีฬาหลายประเภทเลยอยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยในการคว้าเหรียญรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับรวมเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนังฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับฝากช่องของพวกเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ